ขอแนะนำร้านเติมเกมสปอนเซอร์ของช่องเรานะครับ CookieLand Shop นะครับ บริการเติมเกม One Punch Man และเกมออนไลน์ต่างๆ มากมายนานาเลยนะครับ จดทะเบียนบริษัทถูกต้องตามกฎหมายนะครับ เติมสนุกไม่สะดุดต้อง CookieLandShop เท่านั้น เดี๋ยวผมทำการแปะลิงก์เพจแล้วก็ไลน์แอดไว้ที่ใต้คลิปคลิปวิดีโอนี้นะครับผม สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับ NiceKung ในเกม One Punch Man ครับในเซิร์ฟเวอร์ หกร้อยสิบหก นะครับ โอเคผมวันนี้การจะมาทำการ์ด buff สีแดงนะครับ ชิ้นแรกนะครับใน ไอ ดี ของเซิร์ฟเวอร์ หกร้อยหกสิบหก นะครับ โอเค ตอนนี้ผมก็ทำการอัพเลเวลมาเป็นเลเวล เก้าสิบ เรียบร้อยนะครับ ซึ่งระบบการ์ด buff สีแดงเนี่ยก็ทำการปลดล็อกเรียบร้อยนะครับสำหรับอ่าตรงนี้ครับผมนะ นี่ก็คือมันจะเป็นการ์ด buff แดงนะครับ แต่ว่าคือเราจะต้องหาไอ้พวกคลิปไอ้เซตคลิปนะครับ ซึ่งมันก็หายากนะ เพราะว่าเซิร์ฟใหม่คือมันก็เพิ่งเปิดให้ฟาร์มนะครับ ตรงนี้นะ นี่ ซึ่งสองวันที่ผ่านมาเนี่ย ผมก็ฟาร์มได้ประมาณ สิบสาม ทีนะครับ รวมจากการที่อ่าผมซื้อรอบด้วยนะครับ เพราะว่ามันซื้อรอบได้วันหนึ่งเนี่ย ประมาณ สาม รอบนะครับ ก็เท่ากับว่าผมตีไปวันหนึ่งประมาณอ่าหกรอบได้นะครับ ตรงนี้นะ เออ ประมาณ หก รอบ โอเค มา เดี๋ยวเราพาไปดูกันแล้วกันนะครับ ว่าการ buff ที่เราจะทำเนี่ยมันมีอะไรบ้างแล้วกันเนาะ โอเค อันนี้ผมเล็งนะครับ ผมคิดว่าผมน่าจะเล็งให้กาโร่ก่อนแล้วกันนะครับสำหรับอ่าการ์ด buff ตรงนี้นะ เออ เน้นให้กาโร่ก่อนแล้วกัน โอเค ส่วนอันนี้ก็ถือว่า option ดีอยู่เหมือนกันนะครับ เป็นอัตราลด damage แล้วก็ลด damage โบนัสนะ ก็โอเคอยู่ ก็น่าจะทำนะครับ แต่ว่าอันเนี้ยผมยังลังเลอยู่เหมือนกันนะครับ ว่าจะทำดีหรือเปล่า เพราะว่าใจจริงเนี่ย เรามีโบนัสอ่า เอช พี นะครับ อยู่ตรงนี้นะ แต่ว่าคือผมยังไม่ได้ไปรีเพิ่ม เพราะว่าเพชรในเกมเนี่ยมันมีน้อย เออ ผมก็เลยยังไม่ได้รีเพิ่มนะ โอเค มา แต่ก่อนที่ไปทำได้เนี่ย ก็คือเราจะต้องทำการไปซื้อแพ็คก่อนนะครับ เพราะว่าตอนนี้คือเรายังไม่มีไอที่ไอเซตชิปนะครับ สายนะ เรายังไม่มี โอเค เดี๋ยวเราจะต้องไปซื้อแพ็คนะครับ ตรงนี้ นี่ยังไม่มีครบนะ โอเคไป แพ็กเกจครับผมนะ market มา สัปดาห์ผมนะ ซึ่งมันซื้อได้ประมาณหนึ่งอ่า มันซื้อได้แค่หนึ่งครั้งนะครับ ต่อสัปดาห์นะ อันไหนวะ อันนี้ครับผมนะ นี่ แพ็คการ์ด buff สีแดงนะครับ ตรงนี้นะ จะได้เป็น อ่า หีบเลือกเซตชิปนะครับ หกสิบ อันนะ อืม แล้วก็ได้เป็นหีบเครื่องมืออะไรก็ไม่รู้ครับผมนะ เอาไปใช้นั่นแหละ โอเค ซึ่งเดี๋ยวพาไปดูด่านสักหน่อยนะครับสำหรับ อ่า ด่านนรกนะครับ โอ้โห เย็ดขี้ด่านชื่อโคตรเท่เลยครับผมนะ โอเค เนี่ยผมนะ แต่ละตัวก็จะเปิดตามวันที่มันเขียนอยู่ตรงนี้ครับผมนะ นี่ ตรงสื่อนะ โอเค ซึ่งแน่นอนนะครับ แพ็กเกจก็มีแค่หนึ่งแพ็กเกจนะครับ ที่คิดว่าคุ้มนะ ไอ้สองพันแปดเนี่ย ไม่คุ้มแน่นอนนะครับ เพราะว่าคือไม่มีเซตชิปให้เราเลือก มันมีแต่เป็นอ่าวัสดุปรับแต่งนะครับ กับไอ้วัสดุการ์ด buff นะ เออ เซตชิปคือมีแค่ราคาสามสี่เก้านะครับ ที่ผมคิดว่าคุ้มนะ ไอ้สองพันแปดเนี่ย ตัดทิ้งไปได้เลยครับ ไม่คุ้มนะ เออ ได้ของก็ไม่ค่อยคุ้ม โอเค มา เดี๋ยวเราไปซื้อแพ็กเกจกันหน่อยแล้วกันนะครับสลับตรงนี้นะ อ่าสามสี่เก้า อ่าไหนวะ อันนี้ครับผมนะ นี่ จัดมา โอเคครับผมนะ เรามีหีบเซตชิปนะครับ ประมาณเจ็ดสิบหกอันนะ โอเคมา เดี๋ยวเราไปดูก่อนแล้วกันนะครับ ว่าเราขาดอะไร อ่า กี่อันมาแล้วกันนะ อ่า ตรงนี้นะครับ เรามี อ่า สีส้มนะครับ ประมาณสิบเจ็ดอันนะครับ มันใช้ประมาณสามสิบห้าเดี๋ยวผมขอคำนวณแป๊บนึงนะครับ ว่าเราขาดเท่าไหร่นะครับ ขาดประมาณสิบแปดอันนะ ตรงนี้ โอเค ส่วนอันนี้นะครับ เรามีอยู่ทั้งหมดประมาณสิบสี่อันนะครับ เดี๋ยวผมคำนวณแป๊บหนึ่งนะ โอเคค่ะ ประมาณยี่สิบเอ็ดอัน สีม่วงยี่สิบเอ็ดนะครับ สี อ่า สีส้มนะครับ ประมาณเท่าไหร่สิบแปดนะ โอเค มา หีบเซตชิปอยู่ไหนเอ่ย นี่ครับผมนะ อ่า เดี๋ยวผมแป๊บหนึ่งนะ ยี่สิบเอ็ดนะครับ สีม่วงนะ ยี่สิบเอ็ด โอเค เลือกมาครับผมนะ ก็เป็น สามสิบห้านะครับ ตรงนี้ แล้วก็สีส้มนะครับ ประมาณสิบแปดนะ สิบแปด สีส้ม โอเค โป่งไหมผมนะ กลายเป็นสิบแปด โอเค โอเคผมนะ กลายเป็นสามสิบห้า แล้วซึ่งเราเหลือได้ประมาณหนึ่งกาบับนะครับ ที่เราจะทำได้นะ ซึ่งผมเองเนี่ย ผมน่าจะเล็งไปทางด้วงสักอันหนึ่งดีฝ่าไหม เออ เพราะว่าผมไปทำ ผมไปได้กาบับอันนี้มานะครับ ซึ่งมัน อ่า มันเป็นเปอร์เซ็นต์นะครับ ประมาณสี่แถวเลยนะ ต่อให้จะไม่ใช่อัตรา critical ก็จริงนะครับ แต่ว่าคือมันให้พลังเราเยอะพอสมควรเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นผลต้านทานผลแม่นยำอัตราต้านทานนะครับ ซึ่งก็ถือว่าโอเคอยู่นะ นี่ แล้วซึ่งผมยังไม่ได้ทำการ reset สักรอบเลย เออ ผมว่าผมอยากจะทำอันนี้อยู่เหมือนกันนะครับ ตรงนี้นะ เออ อ่ะ เอาเป็นว่าเดี๋ยวผมทำให้ อ่า น้องด้วงสักหน่อยแล้วกันนะครับ ชิ้นหนึ่งนะ โอเค มันใช้เป็นสีส้มเนาะ สีส้มนะครับ สามสิบห้าอัน โอเค จัดมา นี่ครับผมนะ นี่เจ็ดสิบละ แต่ว่าไอ้วัสดุปรับแต่งเนี่ย เดี๋ยวผมขอแบ่งเป็นแบบคะๆหน่อยแล้วกันนะครับ สัก อ่า อันละร้อยห้าสิบแล้วกันนะ โอเค อันละร้อยห้าสิบ อันนี้ครับผมนะ เพราะว่ามันมีน้อยนะครับ นี่เห็นไหมมีแค่ยี่สิบเก้าอัน สามสิบเก้าอัน สิบแปดอัน โอเค เรามีอยู่ห้าร้อยกล่อง เราจะแบ่งแบบคะๆแล้วกันนะครับ อันละร้อยห้าสิบนะ อ่าร้อยห้าสิบพอนะครับ ตรงนี้นะ อ่า โอเค แล้วก็อันนี้ครับผมนะ สีส้มร้อยห้าสิบ แล้วก็อันสุดท้ายนะครับ ร้อยห้าสิบนะ โอเค อันไหนไม่พอเดี๋ยวค่อยมากดเพิ่ม โอเคผมนะ สีม่วงจัดมา โอเค กลายเป็นร้อยเจ็ดสิบเก้า อ่ะ เท่านี้นะครับ ตอนนี้นะครับ เราพลังอยู่ที่ประมาณ สี่สิบเก้าล้านสองแสนนะ เดี๋ยวมาดูกันนะครับ ว่าเราทำการ์บัฟสีแดงมาสามอันเนี่ย เราจะสามารถเข้าแก๊งห้าสิบล้านได้หรือเปล่า ตอนนี้นะครับ อันดับหนึ่งเป็นคุณอีซี่แมนครับผมนะ ห้าสิบเอ็ดล้านนะ อันดับสองเป็นคุณซันนี่ผมนะ สายหมกนะครับ ห้าสิบเอ็ดล้านนะ ถ้าเปิดจริงนี่คือน่าจะ โอ้ น่าจะเกือบเกือบห้าสิบห้าล้านได้นะ <laughs> เออ อันดับสามก็เป็นอ่าเลลินครับผมนะ อันดับสี่ก็เป็น เอ้ย อันดับห้าก็เป็นพี่โปเต้นะ อื้อหื แต่ละคนนี่คือก็ถือว่าพลังเริ่มขยับเข้ามาใกล้ๆเราแล้วนะ เออ มา กาโร่นะครับ เราจะทำอันนี้เลยแล้วกันนะครับ การ์ดบัฟต่อสู้ มา เฮ้ย แต่ลืมบอกเลยนะครับว่าผมเนี่ยมีอาทางด้านของตัวปากการีออปชั่นนะครับ ที่เราอ่าดองไว้นะ จากกิจกรรมเติมเงินต่างๆนะครับ ตรงนี้นะ สิบห้าแท่ง เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่า สิบห้า แท่งวันนี้ของเราที่ใช้ สามการ์ดบัฟเนี่ย มันจะเหลือสักกี่แท่ง เออ มา อันแรกครับผมนะ ขอเป็นเลือดนะครับ เราจะได้ไม่ต้องเสียปากกา จัดมา โอ้โห แม่งเปิดประเดิมได้ป้องกัน โอ้โห เกม สิบห้า แท่งผมขอใช้สักสองแท่งแล้วกันนะครับ ขอให้มันเป็นเลือดก็พอ ถ้าเป็นเลือดเปอร์เซ็นต์ผมจะหยุดเลย มา โอ้โจมตีไม่ได้เอาว่ะ เลือด เออ โอเคครับผมนะ เสียไปสองแท่งตามที่เราพูดไว้เลยนะครับ ตรงนี้ เดี๋ยวเอาปรับแต่งแล้วเดี๋ยวเราค่อยมากดนะครับ เพราะว่ามันใช้ อ่า วัสดุสายนะครับ ตรงนี้นะ เดี๋ยวค่อยมากดแล้วกัน โอเค นี่ครับผมนะ ได้แล้วหนึ่งอัน ต่อไปนะครับ เป็น อ่า การ์ดบัฟพิเศษครับผมของกาโร่นะ อันนี้ขอเหมือนเดิมครับผมขอแบบ เอช พี มา จะได้ไม่ต้องเสียปากกาสักแท่ง จัดมา เออ โอเคผมปากกาไม่เสียเว้ยนะ มันต้องแบบนี้ครับวงการเกม I love you โอเค ต่อไปครับผมนะ เราจะทำเป็นอันนี้นะครับ ให้อาชูล่าเราแบกปีศาจหน่อยละกันเนาะ โอเค จัดไปครับผมนะ ขอเป็นโจมตี โป้งไป โอ้โห เป็นเลือด นี่ มาทำไมวะเลือดเนี้ย ด้วงเราต้องการโจมตี ขอเสียปากกาไม่เกินสามแท่งนะครับ เพราะว่าปากกามันหายากนะ แล้วมันแพงมากด้วย จัดมา โอ้โห ป้องกันจังไรเลยอะ โจมตี โอ้โห ซ้ำอีก เฮ้ย อย่าเสียเยอะดิ โอ้ ซ้ำอีกแล้ว เฮ้ย เออ โอเคผมนะ ยังไม่บานปลายนะครับ เหลือทั้งหมดเก้าแท่งนะ โอ้โห แม่งหมดไปประมาณหกแท่ง โอเค แต่ก็ดีนะครับ ดีกว่าหมดเยอะกว่านี้เนาะ <laughs> โอเค มา ได้เวลาครับผมนะ เราน่าจะทำ อ่า สี่แถวได้ไหมเนี่ย เดี๋ยวผมต้องดูก่อนแล้วกันนะครับ ว่าไอ้วัสดุปรับแต่งกาบับเราเนี่ย มันจะพอใช้หรือเปล่า โอเค จัดมาผมนะ ล็อก โอเค ผมจะยืนยัน ยืนยันไหม โอ้ เป็นป้องกันเลยอะ่ะ ผมขอเป็นเลือดนะครับ เลือดเปอร์เซ็นต์นะ โอ้โห อันนี้เป็นเลือดเลือดไม่เอานะ เลือดเปอร์เซ็นต์มาดิ โอ้โห แล้วมาแล้วนะครับ แต่ว่า ปากกาเรามีทั้งหมด ไอ้ไม่ใช่ดิ เรามีกุญแจนะครับ ประมาณ ยี่สิบสาม อันนะ แต่เดี๋ยวผมขอกดให้มันครบสัก สิบสอง แถวก่อนแล้วกันนะครับ เดี๋ยวเราค่อย อ่า มาใช้กุญแจล็อกแล้วกันนะ ไม่งั้นเดี๋ยวมันจะไม่คุ้มเอานะครับ เดี๋ยวมันจะเสียกุญแจมากเกินไปนะ โอเคมา ตอนนี้นะครับเราจะกดให้มันครบสิบสองแถวไปก่อนละกัน ไม่ใช่สิบสองแถวได้สี่แถวนะ ก็คือสิบสองครั้ง โอเค ระหว่างทางได้ไรช่างมันนะครับ เราเดี๋ยวเราสิบสองทีแล้วเดี๋ยวเราค่อยมาล็อกกัน มา ขอแบบดีๆหน่อย โอเคครับผม โอ้โห นี่เลือด เก้าเปอร์เซ็นต์ เลยอ่ะ ไม่ค่อยอยากรีเลยอ่ะ โอ้โห แล้วโอนโอ้แล้วมันเป็นเลือดสองแถวแล้วอ่ะ อ่ะ โอเคเดี๋ยวผมขอล็อกเลยแล้วกันนะครับ ตรงนี้นะเผื่อมันได้เป็นเลือดเปอร์เซ็นต์กับเลือดเปอร์เซ็นต์นะ จัดมา โอ้โห จะต่อ อื้อหือ โอ้โห แล้วเป็นเจ็ดกับสามเปอร์เซ็นต์ อ่ะ ยังไม่พอใจครับผมนะ ไปต่อ เออ มาหน่อย อันนี้เป็นอะไรอ่ะ โอ้โห เป็นโจมตี เก้าเปอร์เซ็นต์ น่ะ อันนี้ แปดเปอร์เซ็นต์ กับ สี่เปอร์เซ็นต์ อ่ะ เอาไว้ก่อนแล้วกันนะครับ เดี๋ยวมันบานปลายนะครับ เพราะว่าอันบนก็ได้เป็นเลือดแล้วนะ แม่งกุญแจเหลือสิบสี่อัน โอเค ตอนนี้นะครับ เราพลังก็ขึ้นมาเป็นสิบ สี่สิบเก้าล้านห้าแสนนะครับ อันนี้คือทำแค่หนึ่งอันเองนะ โอ้ พลังนี่คือเกือบห้าสิบล้านละ เดี๋ยวมาดูกันนะครับ ว่าเราจะได้เข้าแก๊งห้าสิบล้านหรือเปล่าในวันนี้ โอเค มา ชิ้นนี้นะครับ มาเรามี อ่า ของมาเดิมนะ โอเค ไปครับผมนะ เราจะล็อก เราจะกดสักประมาณสิบเอ็ดทีก่อน พอสิบเอ็ดทีแล้วเข้าสิบสองทีเนี่ย ถ้าได้เลือดเปอร์เซ็นต์มาผมจะทำการล็อกเลยทันทีนะ เออ มา ระหว่างทางอะไรๆช่างมัน โอเค โอ้โห แล้วเป็นเลือดมาโจมตีมาเต็มเลยอ่ะ อ่ะ อ่ะ รอบที่เก้า อุ๊ย กระหน่ำความเร็วสูง เฮ้ย มันคืออะไรอ่ะ เดี๋ยวผมอ่านแป๊บนึงนะ หากความเร็วสูงกว่าเป้าหมายหลัก อัตรา damage ที่ได้รับ สิบเปอร์เซ็นต์ ก่อนโจมตี อุ๊ย อุ๊ย มันดีไหมอ่ะ อุ๊ย ดีไม่ดีไม่รู้ผมล็อกก่อนแล้วกันนะครับ เพราะว่ากว่าที่เราจะได้ option ดีๆแบบเนี้ย คือมันก็ไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะครับ ตรงนี้นะ เออ อันล็อกไปก่อนแล้วกันนะ ไม่รู้ดีไม่ดีไม่รู้อ่ะ ผมล็อกก่อนเลย <laughs> โอเคมาครับผมนะ รอบสิบสองครับผมนะ รอบไอ้สี่แถวนี้เปิดนะ จัดมา อันนี้อะไรอ่ะ เป็นอุ๊ย เอช พี ว่ะ โอเค ขอล็อกหน่อยละกัน อันนี้เป็นป้องกันกับป้องกันเราจะไม่เอานะครับ เราจะรีเพิ่มนะ จัดมาดิ โอ้ย ขอแบบเลือดแบบเปอร์เซ็นต์ดีกว่านี้หน่อยดิ โอ้ เป็น เอช พี นะครับ แปดเปอร์เซ็นต์ อะ ผมว่าเดี๋ยวผมพอก่อนแล้วกันนะครับ เดี๋ยวไอ้กุญแจเนี่ย มันจะหมดตูดก่อนแม่งเหลือห้าอันละ โอเค ไอ้กระหน่ำความเร็วสูงไม่รู้กันนะครับว่าคืออะไรนะ ใครที่รู้ว่ากระหน่ำความเร็วสูงอันนี้คืออะไรก็สามารถอธิบายคอมเมนต์มาที่ใต้คลิปนี้ได้นะครับผม เพราะว่าผมตามผมตามอ่านทุกคอมเมนต์นะ โอเค อ่ะ พลังนะครับ สี่สิบเก้าล้านหกแสนแล้ว โอ้โห มันจะถึงห้าสิบล้านไหมเนี่ย ดูทรงแล้วไม่น่าถึงแน่เลย โอเค มาครับ อันสุดท้าย มา เรากดไปก่อนนะครับ ตรงนี้ ปึ๊บ ไปครับผมนะ เราจะยังไม่ล็อก อุ๊ย ลด damage ทีมว่ะ แต่ว่ากุญแจเราเหลือแค่ห้าอันเองอะ โอ้โห กุญแจห้าอัน เอาเป็นว่าไม่ล็อกละกันนะครับ ตรงนี้ อ่ะ ไปต่อ ไปครับผมนะ เราจะหาเป็นโจมตีเปอร์เซ็นต์ โอเค ไปครับผมเรากดไปก่อน เหลือสิบเอ็ดทีเหมือนเดิมนะครับ เหลือค่อยล็อกนะ อ่ะสิบ มาไม่โจมตีเปอร์เซ็นต์ยังไม่มา อู้แล้ว การ์ดไอ้ตรงนี้หมด ชิปหายแล้วนะครับ มันมีให้เราไอ้นี่ไหมเนี่ย เฮ้ย <laughs> ชิปหายแล้วทำไมมันหมดกลางทางได้ยังไงเนี่ย เอ้ย โอ้โห อย่าบอกนะครับว่าไม่มีอ่ะ โอ้ชิปหายแล้วมันไม่มีให้เราด้วยไงสีฟ้า เรียบร้อยนะครับ ไม่มีนะ โอ้โห ยังจบเลย แล้วแม่งได้เป็นป้องกัน เก้าเปอร์เซ็นต์ มาสองแถว เรียบร้อยผมนะ วัสดุปรับแต่งการ์ดบัฟแม่งหมด และประเด็นก็คือไม่มีให้ซื้อด้วย โอ้โห แล้วมีให้แลกไหมเนี่ย แลกก็ไม่มีด้วย โอ้โห เรียบร้อยนะครับ ตรงนี้นะ คือมันจะต้องฟาร์มอย่างเดียวอ่ะ แล้วคือประเด็นรอบฟาร์มผมเองเนี่ย ก็ซื้อครบไปแล้วนะครับ ตรงนี้ โอ้โห จบแล้ววงการเกมนะ ก็คือมันเอาไปใส่อยู่ในแพ็คนี้ครับผมนะ สองพันแปดร้อย ได้สามร้อยอัน ก็คือแม่งไม่ได้คุ้มเลย <laughs> โอ้ จบเรียบร้อยผมนะ ภารกิจ ห้าสิบ ล้านเรา เออลาก่อนนะครับ ไม่เป็นไรนะ เออ ห้าสิบ ล้านเรา จบแล้วนะ อืม ไม่เป็นไร โอเค ตอนนี้นะครับ กาโร่เราพลังอยู่ที่ประมาณ แปดล้านเก้าแสนนะครับ สำหรับเลือดนะ ก็เกือบ เก้า ล้านแล้วแหละพลัง โอเค อ่ะ พลังแล้วนะครับ อยู่ที่ สี่สิบเก้าล้านเจ็ดแสนนะ เดี๋ยวคิดว่า น่าจะเร็วๆนี้นะครับ น่าจะได้เข้าแก๊ง ห้าสิบ ล้านได้อย่างไม่ยากเย็นนะ โอเค ตัวละครสุดแกร่งก็เป็นระดับสองนะครับ อ่า เป็นกาโร่นะครับ พลัง สิบสามล้านเจ็ดแสนนะ แต่ละคนนี่คือก็ถือว่าปั้นได้สุดนะ เออ ไม่ธรรมดาจริงนะครับ สำหรับตรงนี้ โอเค ผ่านด่านอยู่อันดับสามครับผมนะ อันดับกิวก็เป็นอันดับหนึ่งเหมือนเดิมนะครับ กิลเดมอนสเลเยอร์นะ โอเค อ่ะ ตอนนี้นะครับ ตู้อาชูราโคโบโตะเนี่ยก็คือน่าจะไปนะครับ ตอนที่ผมลงคลิปนะ เพราะว่าคลิปผมลงประมาณหกโมงเช้านะครับ ตู้นี่คือมันหมดตีสี่นะ เออ ก็คือน่าจะไปแล้วแหละสำหรับพร้อมกับกิจกรรมเติมเงินโปรโมชั่นพอดีนะครับสำหรับตรงนี้นะ ก็ดีแล้วนะครับที่เราเหมาแพ็คตรงนี้ไปนะ เออ โอเค ตอนนี้ก็น่าจะไม่ได้มีอะไรเพิ่มเติมนะครับ ตรงนี้นะ อ่ะ โอเค แล้วก็มีเป็น rate up เสบียง rune นะครับ เป็น rune อ่า คมแฝกอัปเกรดนะครับ ตรงนี้ไม่ใช่คมแฝกอัปเกรดเป็นคมแฝกปกตินะครับ ตรงนี้นะ โอเค รางวัลการันตีก็มีประมาณนี้ครับผมนะ หกร้อยใบก็เป็น อ่า ลูกบาศก์คริสตัลมายานะครับ ประมาณ สี่สิบ อันนะ เออ ผมก็เสียดายอยู่เหมือนกันนะครับ ที่ผมไม่ได้ดองนะ เดี๋ยวรอบนี้ผมว่าผมน่าจะดองแล้วแหละนะครับ หกร้อยใบนะ เพราะว่าเห็นของรางวัลแล้วคือ เออ แม่งรางวัลมันคุ้มจริงอ่ะ มันคุ้มตรงที่ว่าคือมันได้ไอคริสตัลมายาที่ผมต้องการนะ ถ้าไม่ได้นี่คือผมก็คงน่าจะไม่ได้ดองอ่ะ เดี๋ยวรอบหน้านะครับ เจอกันนะ หกร้อยใบสำหรับตั๋วเสบียงรูน เออ โอเค ตอนนี้นะครับ อ่า ตู้ตั๋วม่วง เราขาดประมาณ สี่สิบ ที แต่เราแต่ว่าเรามีตั๋วอยู่ ห้าสิบ ใบนะ แต่ว่าคือต่อให้เราเปิดไปเนี่ย มันก็มันก็ทำตัวไหนไม่ได้อะจริงๆผมอยากเปิดอยู่นะครับตรงนี้ แต่คือ <laughs> มันไม่มีหินพัฒนาให้ผมทำ แล้วผมจะทำยังไงดี เออ นี่นะครับผมนะประเด็น โกเกสึก็น่าทำซัมเมอร์แมนก็น่าทำ ก็คือน่าทำหลายตัวนะครับ แต่ว่าคือเราไม่มีหินพัฒนา อะ แต่ว่าเราจะลองสุ่มเสี่ยงดูหน่อยละกันนะครับ ตรงนี้นะ มา เราจะเปิดให้มันการันตี แปดสิบ ใบดูแล้วกันนะครับ ว่า แปดสิบ ใบของเกมเนี่ย มันจะให้อะไรเราบ้าง โอเคไปผมนะอีกสี่สิบใบจัดมา เออ ไม่ดองมาแล้วนะครับ ตรงนี้คันมือละ นะ คันไม้คันมือ เผื่อได้ตัวละครมาปลด flicker เพิ่มนะครับ พลังจะได้เพิ่มอีกนะ จัดมา โอ้โห ดอกแรกมันก็สีม่วงเลยอ่ะ ขอสีทองตัวละครตัวใหม่หน่อยดี หรือไม่ก็หินพัฒนาฝั่งไหนมาก็ได้นะ ต้องการหมดเลยตอนเนี้ย โอเคมา จัดมาผมจังหวะนี้ โอ้โห ไม่กระตุกเลยอ่ะ แล้วทองผมจะมาไหมเนี่ย เฮ้ย ทองสีสีทองมาว่ะ อุ้ย ทองใหญ่ด้วย ทองใหญ่ อุ้ย อุ้ย โอ้โห กาโร่ มีแล้ว มาทำไม โอ้ เสียของมาเลยครับผมนะไอ้กาโร่นะ เฮ้ย มาทำไม มีแล้วเนี่ย มีแล้ว เออ อะ โอเคผมนะ เจ็ดสิบใบนะใบที่เจ็ดสิบมา โอ้เรียบร้อยผมนะ โอเค แม่งมาสามม่วงเลย มาทำไมเยอะแยะเนี่ย โอ้ย โอเคผมนะ สิบใบสุดท้ายสำหรับการันตี แปดสิบ ใบ มา จังหวะนี้ ขอแบบลืมๆหน่อย ลืมๆหน่อย ขอมาผมนะสองทองจัดมา มาดิ สองทองอะได้ไหม โอ้ย สองทองว่ะ มาครับผมขอดีๆหน่อยละกันจังหวะนี้โป้งมา อุ้ย อุ้ย อะไรเนี่ยไม่ว่าจะระดับอสูรหรือมังกรฉันก็ไม่กลัว เฮ้ยอะไรวะ กาโร่เหรอ อ๋อกระบองเหล็กครับผมนะ แต่ว่ามีแล้ว ใช่ปะ โอ้แม่งมีแล้ว โอเค ก็ยังดีนะครับที่เราได้หินพัฒนาฮีโร่มา เพราะว่าในอนาคตผมเองเนี่ย ผมอาจจะได้ปลุกซอมบี้แมนนะครับ มาเป็นตัว boost speed ฝั่งฮีโร่นะ เออ เพราะว่าคือมันเปิดก่อนคือมันก็ได้เปรียบนะครับสำหรับฝั่งฮีโร่นะ ผมอาจจะแบบปลุกซอมบี้แมนมาเล่นก็ได้ แต่ประเด็นมันก็คือเราเนี่ย แม่งยังไม่มีซอมบี้แมนร่างหนึ่ง เหลือจะเชื่อเหมือนกันนะครับ เล่นมาเกือบสามเดือนนะ เซิร์ฟเปิดมาเกือบสามเดือนละ ซอมบี้แมนร่างหนึ่ง มั่งไม่มี เหลือจะเชื่อให้ผมตรงนี้นะ โอเค อ่ะ แล้วมีอะไรให้เราวะเนี่ย อ่า ได้เป็นสะพายกันกับอันนี้นะรับมา โอเค ตรงนี้อะไรเนี่ย เล่นอีกสองทีนะครับ จะได้เป็นเซตชิปนะ แล้วก็พวกนี้ โอเค ซึ่งไอ สีฟ้าก็ไม่มีให้เราแล้วนะครับ คือแม่งหมดแล้วนะ สีฟ้า คือต้องการอ่ะ แต่เกมแม่งก็ไม่ให้ แล้วก็ไม่เป็นไรแล้วกันนะครับ ตรงนี้นะ โอเคสำหรับกาเบ้าสีแดงเป็นไงบ้างครับผมนะ ก็ทำไปทั้งหมดประมาณสามชิ้นนะครับ ให้กาโร่ไปสองชิ้นนะ แล้วก็ให้ด้วงนะครับ น้อยนะ ให้ด้วงน้อยไปทั้งหมดหนึ่งชิ้นนะครับ ตรงนี้ โอเค ใครชอบคลิปแบบนี้ อย่าลืมทำการกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยครับผมนะ ขอคลิปนี้สักหนึ่งร้อยไลค์ด้วยครับผมนะ กดเกินก็ให้ก็จะขอบคุณมากๆเลยครับผมนะ ไว้จะมาสลับคลิปนี้ บ๊ายบาย